สวัสดียามเช้าจ้าพี่น้อง ดีใจยิ่งกว่าถูกหวยอีกพี่น้อง ฝนตกค่ะ ฝนตก ทั่วเมืองอุดร แปดสิบเปอร์เซ็นต์เนาะพี่น้อง ตกแต่เมื่อคืนนี่ ตั้งแต่ตีสามตีสี่ตกไปปล่อยแล้วยามมื้อเช้าก็มาตกอีกพี่น้องไคแน่เมื่อวานยังแล้งอยู่แหม ดีใจหลายพี่น้อง เพราะว่าเฮาเป็นคนปลูกต้นไม้ต้นไหลเนาะ เบิ่งมะเขือก็ดีใจ ผักอีตู่นี่ก็ยายจิ๋วใหญ่ไว้โอ้ยงามบัดนี้ล่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะ บรรยากาศ ฝนแรกของฤดูเนาะพี่น้อง ฝนห้ำดอกบกม่วงนี่ล่ะพี่น้องคนเอื่นใครอยู่บ่มีลมแหมพี่น้อง บ่มีลมจ้า เบิ่งบรรยากาศ พูดเมืองอุดรมีนั่งผุนพี่น้องสิตกอีกอยู่เด้นี่พี่น้อง อืมสิตกอีกอยู่ ตกปล่อยๆนี่ล่ะพี่น้อง ลมแรงลมแรง ดีใจดีใจโอ้ไม่ไงไปวัด ไปวัดไปจังหันพี่น้อง ทางลงไปวัดพี่น้อง เงียบสงบนะวันนี้ ซื่นกองดองพี่น้องซื่นกองดอง ดีใจร้าย ฝนแรกของปีสองห้าหกสี่ ตกเดือนกุมภาพันธ์ปกติลมมาพร้อม ลมพร้อมฝนพร้อมแต่มือนี่ ลมค่อยๆ